ชบ
ข่อยข้างได้ไหม
ฟอน ฟอนข้าง
นี่ก็ฟันข้างมันต้องมาดนตรีมันล้มตรงนี้เนาะ
เออม้วนซ้ำนี่
บนหนึ่งประกาศหาไอ้วะเพราะประกาศหาเนี่ยโทรขึ้นมาเลยวะ
ครับ
ครับ
เออ
บัดนี้ก็มาเว้าเรื่องของดีมีประโยชน์จังน้อยกันน้อยจะถอนเนาะ
สรุปแล้วเจอแล้ว
ครับผม
เจอแล้ว
เจอญาติแล้วนะครับ
ไอ้ข่อยบ่ทันตายเห็นแล้วเห็นโทรศัพท์หนี้ข่อย
<laughs> เออ
อันที่ตั้งอยู่นี่มันหยังครับพี่น้องครับ
ครับ
อืม
สินค้าไทยเฮานี่แหละครับ
ครับ
อันนี้ก็คือบริษัทสมัยพัฒน์
ฮะ
เน็ตเวิร์ก
ครับผม
จำกัดนะครับแล้วก็คืออีหลีแล้วนี่คืออย่างคือเอาอันมากันตามคืออย่างเนี่ยอันนี้คือ
ครับ อ่าเป็นปุ๋ย
ครับ
อาหารเสริมสำหรับ
ปุ๋ยฮะ
อาหารเสริม
พืชนะครับอาหารเสริมสำหรับพืชนะครับผมไปซีดเป็นยาซีดยาพ่นอันนี้นะครับเป็นชนิดน้ำนะครับ
อ่า ครับ
ครับ
ชนิดน้ำ
มี
ชนิดเม็ดต้องจังซี่
ชนิดเม็ดนี่ก็คือจังสันชนิดเม็ดก็คือนะครับคุณประโยชน์ก็คือปัญหาดินเป็นด่างเป็นกรดเป็นนั่นครับดิน
อ่า ครับ
ครับ
บ่ล้วนดินบ่ซุยนะครับ
อืม
ดินช่วยคนคนช่วยดินนะครับนี่นะครับสั่งซื้อได้นะครับกับจ่าพงศ์สารคาม
แมน แล้วก็คือหม่องสร้างซื้อแล้วก็ก็มีหลายหม่องนะครับทางจังหวัดมหาสารคามก็เฮียนข่อยเป็นศูนย์เองแล้วก็ทางจังหวัดนะครับบ้านสามสักนะครับผู้ที่หาตำบลเวียงอำเภอชัยวัฒน์สุราษฎร์คุณวิภารัตน์สังขิมอันนี้เปิดศูนย์จำหน่ายเลย
นะครับ อืม ครับผม
แล้วก็บ้านนายกวิชิตแสนแก้วนะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยมหาสารคามอันนี้ก็เปิดศูนย์
ครับ
แล้วก็สจบี้นาดูนกำลังส่งเอกสารเข้ามานะครับแล้วก็มีหลายคนไอ้มิตรก็เปิดศูนย์ผมก็เปิดศูนย์เดี๋ยวนี้กิจการกำลังสิเริ่มไปได้ดีเพราะฉะนั้นมีทั้งชนิดเม็ดทั้งชนิดน้ำ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ทั้งหน้าครับพี่น้องจำเอาถ้าหากจะพ้องหากจะเถาะซื้อโลดครับ
ครับ
นะครับ
พี่น้องซื้อโลดนะครับ
เอาของดีมาบอกกันครับพี่น้องครับเขาบอได้มาตัวมาต้มพี่น้องนะครับ
ครับ
ครับ
สนใจกับติดต่อเบอร์โทรขึ้นอยู่ตั้งนานนะครับรายละเอียดนะครับที่มีวิทยากรบอกสู่ฟังนะครับ
ครับ ครับ โทรเข้าไปเบอร์นั้นพี่น้องสิรู้เอง
อ่า
ครับ
ของดีบ่ต้องเว้าหลาย
แมน
นะครับซื้อโลดซื้อโลดพี่น้องซื้อโลดอืม
ครับ
เออ
แต่พี่น้องบ่ซื้อข่อยเจ๊งข่อยเจ๊งข่อยยังพี่น้องซื้อโลด
เออ อ่ะ
ครับก็
ใส่หน่อยตาย
การเลือกซื้อเลือกหากันมีสินค้าหลากหลายนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนช่องรายการเฮา
ใส่หลายย่ำ อืม
ครับผม
บ่แม่นสิบ่แม่นเฉพาะสนับสนุนรายการเฉพาะสินค้าที่เฮาเอามานำเสนอ
ครับผม
ครับ
รวมถึงสินค้าอื่นที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางช่องของเฮานำ
ครับ ครับผม
แมนนะครับสิ่งดีมีประโยชน์
นะครับเอาละ
ผงซักผ้าแฟบ
ครับผม ครับ
ผงซักผ้ากับแฟบอันเดียวกันปะ
อ่าอันเดียวกันเออ
เออผงซักผ้ากับแฟบพะนะวะยาสีฟันเอียงเขาก็มีเหมือนทุกอย่างทุก
ครับ
ครับ
แนวเสือเอียงก็มีอ่ะพอจะถอดหรือน้องตั้มมาเนี่ย
ครับ
ครับอ้าวเนี่ยข้าวข้าวข้างข้าวข้าง
บัดนี้ก็
อ่า
เข้าข้างเข้าข้าง
ข้าวข้างนะ
พี่พี่เทาะบ่ครับอันนี้
โอ้เดี๋ยวจะเพิ่มเพราะเบิ้งตรงนี้ข่อยมีตรงนี้อีกนึง
ครับอันไหนครับ
ว่าเรื่องปุ๋ยบัดนี้ไปเบิ้งคือบ้านเฮานี่มันเปิดเอียงข่อยเคยเอาภาพมาให้พี่น้องเบิ้ง
อืม ครับ
ไปเบิ้งบักแฟงที่ข่อยปลูกไว้จ้าเถอะไปเบิ้ง
อ่า
ครับ
ภาพตรงนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับคือพืชสวนครัวรั่วกินได้
ครับ
นี่ครับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงสามเดือนที่ตกงานไปข่อยก็ไปปลูกบักฟัก
แต่ว่า
มือข่อยเอาภาพมาออกมือนั่นบ่ทันเป็นหน่วยเด้
เอา flower pot เนี่ยไปใส่ได้
นี่แล้วมันก็ใหญ่ย้อนอันนี้แล้ว วันนี้ไปเบิ้งบักฟักนะครับนี่บักฟักที่สวนข่อยเบิ้งด้วยไงบ่
เอ อ โอ้ เป็นตาแกงแซ่บเนาะ
ครับ
เดือนกว่าๆเกือบสิเข้าสองเนี่ยเจ้าว่างามบ่เนี่ยอยู่เฮียนข่อยไปไปอีกจัก
ครับ
ครับ
ภาพนึงครับไปเบิ้งตอนที่อุ้มเนี่ยมันใหญ่ส่ำใดเจ้าว่า
ครับ
นี่ครับไปอีกครับไปเรื่อยๆเลยครับนี่คือเป็นไอ้สวนข่อยงามบ่เจ้าว่า
โอ
อืม
ห้ญ้าก็งาม
ครับ
นี
<laughs> ห่ญ้าก็งาม
ลูกชายข่อยเนี่ยหน่วยใหญ่เนี่ย
ครับผม
อันนี้คือเดือนกว่าเท่านั้นนะครับวันนี้เฮาไปเบิ่งตัวนี้พี่น้องครับไปเบิ่งสิ่งที่มีประโยชน์หอสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยาม
ครับ
ครับ
บรมราชกุมารีอยู่อำเภอบรบือพี่น้องครับนี่คือใส่เงินก็ประมาณสิบเอ็ดล้านโดยนายอำนวยปฏิเส อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดมหาสารคาม
ครับ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ขอเงินงบประมาณพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณสิบเอ็ดล้านบาท
ครับ
สมเด็จพระเทพเป็นผู้ไปเปิด
อืม
ตอนนั้นข่อยเป็นตำรวจสันติบาลนะครับกับพี่นิติศักดิ์โพธิระเนานะครับย่างขางราชพระบาทไปอารักขาณเวลานั้นนี่คือผลงานของนายอำนวยปฏิเสครับงบสิบเอ็ดล้านที่เฮ็ดให้ลูกหลานได้อ่านหนังสือนะครับนี่คือหอสมุดสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับจบข่าวแตนแตนแตนราวีรายงาน
ครับอ่า นี่แหละ <laughs> นี่แหละมันถึงบอกว่ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา
แมน
นะครับ การให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
แมน
นะครับอ่า
ถือว่าเป็นวิทยาทาน
อ่า
ครับ
สอนคนได้บุญเนี่ยคุณครูบาอาจารย์เนี่ย
ครับผมแม่นครับ
ถ้าบ่มีคุณครูข่อยก็อ่านหนังสือบ่ออก
อืม
แมน
บ่เสียไปถามอาจารย์เสถียรหาวิเศษเราต้องนำหาลูกศิษย์ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไป
อ่า
ครับผม
อ่า
นะครับ ผู้ใดเฮ็ดดีเขาก็ว่าดีอืมผู้ใดบ่เฮ็ดบ่ดีเขาก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
อ่าผู้ใดมีความดีความงามเขาก็เอามาหย่องมาสองนะ
แมน
ครับ
ครับเสือชู้กันไปมาเบิ่งอันนี้นะครับ
อ่า
อันบ่ดีนี่ก็สิมาเว้าบาดนี้
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นความเครียดนะครับ
อ่า
พอเครียดจัดยิ่งดับว่าซั่นยกขั้วสามศพครับพี่น้องครับ
ครับ
หืมมันคักจะบาดได้ไหม
อันนี้เห็นบ่เป็นอีหยังเนาะซั่นหนี้สินหนี้ก็อยู่ส่วนหนี้นะครับเป็น
อืม
ครับ
หยังก็ยังมาขาเจ้าของตายจังซี่ล่ะพี่นะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เพิ่นว่าจังไดครับร้อยตำรวจเอกสงครามศรีบุญนะครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาลุงนะครับอำ จังหวัดอุทัยธานีเพิ่นก็รับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านเลขที่หนึ่งหกสี่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านไม้ข้องเขียนนะครับอำเภอบ้านไร่นะครับเพิ่นก็ฟ้าวกระตือกระตืองนะครับลุดไปตรวจสอบพร้อมฝ่ายสืบสวน บ่ว่าสิเป็นแพทย์บ่ว่าสิเป็นโรงพยาบาลหนองช้างนะครับและหน่วยกู้ชีพอุทัยธานีนะครับหน่วยกู้ภัยที่เกิดเหตุเป็นบ้านสั้นเดียวกับพี่น้องครับปลูกอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับภายในบ้านกับพ่อศพผู้เสียชีวิตสามไร่พ่อใหญ่ต่ำพ่อใหญ่พุ่งเอ้ยอนาถ
ครับ
ครับ
อนาถอนาถชายหญิงและเด็กนะครับนอนหงายเจ็บเหมือบเลี้ยงกันทั้งสามคนอยู่ในบ้านครับ
อืม
ศพแรกก็ทราบชื่อว่านายสง่านะครับตอนนี้ก็บ่สง่าซะแล้วนะครับนายสง่าสิงแก้วสิงแก้วกุลนะครับอายุห้าสิบสองปีนะครับเจ้าของบ้านมีบาดแผลถูกยิงนะครับด้วยปืนขนาดสามแปดเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
ครับ
ศพที่สองก็ซื้อนางสำลีนะครับสำลีนี่ก็ขาวจั๊วะนะครับสิงแก้วคือกันสิงแก้วกุลนะครับสำลีสิงแก้วกุลอายุสามสิบแปดปีโอ้ภรรยานี่อายุขึ้นห่างไกลกับผัวเถอะวะนะครับ
อา
วาสนาเพิ่นดีเพิ่นได้เมียอายุหน่อยกว่านะครับก็คือพ่อใหญ่เถาะนะครับ
อืม มันดีแล้วเดี๋ยวนี้อายุหลายกว่านะถือว่าเจ้ามีบุญแล้วอย่ามาจม
ภรรยาของนายสง่านะครับถือยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันสองนัดซ้อนพญาจาพง
ครับ
ศพที่สามก็คือเด็กชายนะครับแสนสุขสิงแก้วกุลอายุสิบสามปีนะครับซึ่งเป็นลูกชายของนายสง่าถือยิงเข้าหน้าอกหนึ่งนัดในที่เกิดเหตุกับพ่อการต่อสู้แต่อย่างใดนะครับพี่น้องครับโอ้นี่
อืม
การลูกชายคนโตนะครับอายุสิบหกปี
ครับ
ครับ
เออบอกว่าพ่อนี่มีความเครียด
อืม
พ่อนี่มีความเครียดถือปืนเข้ามาในห้องนอนโตนะครับโตก็ได้แล่นหนีในคืนนั้นครับไปนอนอยู่ข้างๆบ้านกับ
อืม
ครับ
คนที่เป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละครับตื่นมายังมือเศร้านะครับสิมาเอื้อนพ่อกับแม่กับน้องนะครับสิมาปลุกในบ้านก็เงียบนะ
อืม
ครับ
ครับพ่องัดประตูเข้าไปก็พ่อว่าแม่กับพ่อกับน้องนี่ครับถูกยิงตายแล้วนะครับ
โอ
ครับ
เพราะว่า
้
อืม
เป็นสาเหตุของพ่อ
ครับแล้วเครียด
จากการสอบสวนก็คือว่าพ่อนี่เป็นโรคเครียดโรคประสาทนะ
ครับ
อื
ครับอืม
อืม
ม
ผู้ใดรู้โตรู้ตนว่ามีความเครียดสะสมเอาปืนออกไว้ห่างๆเจ้าของก็ดี
ครับเนี่ย ข่อยก็ว่าอยากไก่พญาจาพุ่งเหมือนในเด้อย่ามเราขึ้นมาจากเราสิเฮ็ดจังไดกับไผข่อยก็ยังบ่ฮู้คือกันนะครับ
เอออันนี้เราเครียดสะสมเหรอครับ
เฮ้ยย้ำข่อยสวนขึ้นข่อยบ่คือสวนลงเนี่ยตั้งแต่แม่แท้ๆข่อยก็บ่เอิ้นพี่นางนะข่อยเอิ้นแม่คือเก่าซะเนี่ย
เออ เออ อย่าว่าต่อแต่ได้ศูนย์นี่คือศูนย์เลยเออนะ
นะครับ ครับผม นะ
กะเบิ่งดีๆกันแล้วกันครับ ผู้ใดมีอาวุธติดตัวโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ อาวุธข้างเอวอยู่ตลอดนะครับเรื่องอารมณ์
ครับ
รวมถึงซุมื้อนี่ปืนยังหาง่าย
เป็นไงล่ะยามเมาเรายามมาลอกกูเด้ถอดถอดออกเด้
ครับ
เออ
สาม แอล ได้อยู่แปดเนี่ยว่าซั่นนะ
<laughs>
สมมุติว่า สาม แอล ได้อยู่แปดสามแปดได้อยู่
เออ ครับ
L เพิ่นเว้าผิดนะ
เออ
ครับ
สาม แอล ได้อยู่แปดว่าซั่นว่า
มึงว่ากูเป็นไผนี่มึงอย่ามากวนกูได้ว่า
อ่า
เออ
สาม แอล ได้อยู่แปดกูนี่มันยังว่า
<laughs> อะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดบัดนี้เรื่องความเครียด
ครับ
อันนี้บัด บัดนี้มาเบิ่งเรื่องของ อ่า เรื่องของข่มขืนเด็กน้อยอายุ
อืม
สิบหก สิบเจ็ด นี่แหละครับ
โอ้ยเด็กน้อยจี
เออข่มขืนเด็กน้อย
สิบหก สิบห้าปี
ที่ไทย
ถูกข่ม
<laughs> เออ
เฮา
ขืนเสียดายเด
อีหลีแล้ว มันเป็นปัญ้หาภัยสังคมในจ้าเถาะข
ครับผม
ครับ
่อยสิแต่งตั้งจ้าเถาะไปฆ่าแม่ของถิ่มรวดผู้ใดดิข่มขืนได้หน่อยประหารมันแล้วให้ประหารสองครั้งเถอะเนี่ย
ครับ แต่ว่าพี่เจ้า
ประหารตายไปครั้งนึงแล้วเอาศพไปประหารรอบสองเถอะเนี่ย
ครับ
พี่จ่าพงษ์พี่จ่าถออาจจะอยู่ในข่ายที่เป็นผู้กระทำ
อืม
เอาสมมติให้น้องสมมติเพิ่นสมมติ
<laughs> เออสมมุติ
ครับ
ซื่อๆอันนี้สมมตินะครับท่านผู้ชมสมมตินะ
สมมุตินะครับอ่าเพิ่นว่ารวบหนุ่มค้ากามขืนใจสาว สิบหกว่าซั่นว่าเออ้
โอ นะครับ
นะจักสิเป็นไผล่ะจักสิเป็นเสือน้ำเสือน้ำเงินหรือเสือสีส้มล่ะเอา <laughs> เอาก็มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ
ท่านเด้อบ่เกี่ยวกับข่อยอันนี้
ทางด้านสน.ทุ่งมหาเมฆครับเข้าจับกลุ่มนายกรกฎหรือนายบีครับวิสุทธิปราณีอายุ สี่สิบสี่ ปี
ครับ
พร้อมของกลางอาวุธมีดปลายแหลมนะครับหนึ่งเล่ม โทรศัพท์มือถือซัมซุงแกรนหนึ่งเครื่องแล้วก็แหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวง
ครับ
นะครับอีกสองวงมาอยู่ที่มือของจาจาพงนะครับ <laughs> เออ
อันนี้ของของของปลอมหรอก มันหลอกมันหรอกเขาจะไปย่องอยู่
โดยจับกุมได้ที่บ้านพักเลขที่ หกสิบสาม หมู่บ้านโกลเด้นแลนด์ตำบลปากบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการมาสั่นสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับกันให้มีนางสาวฟ้าอันนี้เป็นนามสมมุติอายุ สิบหก ปีเป็นผู้เสียหายครับเขาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆว่าได้ถูกนายกรกฎซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
เข้ามาตีสนิทขณะที่ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ครับบริเวณหน้าโรงพยาบาลจุฬาก่อนที่นายกรกฎศิศักดิ์ส่วนพาไปที่ห้องพักย่านชุมชนธรรมศาสตร์ครับอยู่หลังสอนอทุ่งมหาเมฆแล้วก็ใส่อาวุธมีดจี้บังคับขืนใจจนสำเร็จความใคร่และก็
ครับ
ชิงเอาแหวนทองไป
ครับ
โทรศัพท์มือถือของกลางลบหนีไปต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ได้ รวบตัวนำนำตัวนะครับผู้เสียหายไปตรวจร่างกายก็เพราะว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนจริงมาสั่นและก็ติดตามจับกุมตัวนายกรกฎมาดำเนินคดีดังกล่าวซึ่งผู้ต้องหาเพิ่นก็ให้การรับสารภาพและก็ว่ามีอาชีพ
ครับ
ขายบริการทางเพศนะครับกลุ่มชายรักชายมาสั่น
โอ
เอออ้ยู่ถนนสีลมและก็มือ
นะครับ
อืม
ก่อเหตุได้เสพยาบ้าไปสองเม็ดจนเกิดอารมณ์ทางเพศจนกระทั่งมาพบผู้เสียหายที่บริเวณป้ายรถเมล์ครับ
ครับ
นี่แหละค่ะก็เลยออกอุบายพาไปห้องพัก
ว่าอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะครับส่วนไปห้องพักนะครับ
เอออ้างตัวว่าเป็นตำรวจ ครับ
อันผู้ยิ่งนั่นก็อายุ
อืม
สิบหก ปีแล้วครับเพราะเป็นเด็กหน่อยนี่ครับพ่อสิส่วนไปง่ายๆนะครับเออหัวตะพ่อกันนะครับหัวตะพ่อกันเจอกันที่ป้ายรถเมล์
ครับ เออ ครับ สิบหกปีนี่ก็ประมาณมสี่มห้ามสี่เอ้ยม
นะ นะครับไปไปบ้านได้ไอ้เป็นตำรวจเนี่ยไปบ้านแล้วก็
ครับ
ถือข่มขืนนะครับ
ครับ
ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองอยู่บ้านต้องเบิ่งแยง
ครับ อืม
อืม
เพราะไปโรงเรียนครูบาอาจารย์ก็ต้องเบิ่งซอยกัน
ครับ
เพราะหยังเพราะว่าเด็กน้อยซ้ำนี่นี่มันบ่ทันมีความคิดปานใดดอก
สิบหก
ฮะ
สิบหกปีนี่ลังเทื่อสี่สิบ
ขวบ
ห้าสิบปีเฒ่าหัวงอกยังบ่รู้จักความก็มีเด้
อืม เออ
อันนี้คือเขาบอกว่าเด็กน้อยมันรู้เท่าบ่ถึงกัน
<laughs> ครับว่าว่ากันว่าว่ากันครับผม
จังหวัด
ถือเขาหลอกคำหวานอาเซียเอาเงินมาให้สิซื้อแหวนให้ซื้อมือถือให้
ครับ อืม ครับ
ครับ
ซื้อโทรศัพท์ให้คือเด็กน้อยมันก็คือเด็กน้อยนะครับสิบหกปีมันก็เป็นผู้เยาว์อยู่ดีมันยังไม่ถึงสิบแปดปี
ฮะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
และยังไม่ถึงสิบเก้าปีเอ็
ครับ
ครับ
นไม่ถึงยี่สิบปี
อืมเพราะฉะนั้นขอ
อืม
ถือว่าผู้ใดสิไปเหตุข้อหามันหนักเลยครับ
ขอหาที่เขาตั้ง ครับข้อหาที่เขาตั้งก็คือที่กรณีที่พี่จ่าพงเคยโดน
ครับอ๋อบ่บ่บ่เป็นบื้อบ่ค่อยเดือนจะได้บ่เดือน
ในกร ในกรณีของการพรากผู้เยาว์และการชิงทรัพย์นำนะฮะ
อืม แต่คันภาคผู้เยาว์ไปจากผู้เฒ่านี่มันบาปคักได้ใครว่าอันนี้เบ้าเล่นนะครับพี่น้องครับเบ้าเล่นมาดูประเพณี
ครับ อ่าว่าเล่น
ล่องสะเปา เจ้ากะลอน ล่องสะเปา เป็นประเพณีดั้งเดิมของจังหวัดลำปางจังหวัดลำปางเดเทาเถาะนองตำ
ครับ
ซึ่งคล้ายกับประเพณีลอยกระทงของจังหวัดอื่นๆโอ้ยกินปากซะเนาะกี่กากนี่ก็ได้
ประเพณีล่องสะเปา
ครับผมมัน
มันคือ
จาวละ
เป็นจังได
หยังล่ะครับบาทเนี่ย
กร อ่า
มันเป็นสิครับพี่น้องครับล่องสะเปาก็คือเป็นประเพณีดั้งเดิมของจังหวัดลำปางซึ่งคล้ายกับประเพณีลอยกระทงของจังหวัดอื่นๆครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
คืออยู่ในเมืองไทยเนี่ยน้องต่ำจ้าเถาะ
ฮะ
ครับ
การล่องสะเปาเป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่นะครับที่มีเฉพาะจังหวัดลำปางเท่านั้น มาเบิ่งคำขวัญลำปางครับก่อนสิไปจังหวัดลำปางก็ต้องไปเบิ่งเปิดบ้านเปิดเมืองมีหูจากคำขวัญเพิ่นเด้เพิ่นบอกว่าถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนาม
ครับผม ครับ
งามพระธาตุลือไกลฝึกช้างใช้ ลือโลก
อืม
อันนี้ก็คือล่องสะเปาเป็นภาษาพื้นเมืองหมายถึงการนำเรือสำเภาลอยไปตามแม่น้ำนะครับส่วนคำว่าเจ้ากะล่อนนะครับเจ้าเจ้าละกรนะครับเจ้าละกรนี่หมายถึง
ครับ
ชาวลำปางนั่นเอง นะครับก็หมายถึงพี่น้องชาวลำปางนั่นเองสะเปานี่มีรูปร่างคล้ายกับเรือสำเภานะครับที่เฮ็ดมาจากวัสดุธรรมชาติซึ่งบ่ทำลายสิ่งแวดล้อมนำเช่นต้นกล้วยใบตองบักฮุงก็คือมะละกอบ่ว่าสิเป็นไม้ไผ่นะครับแต่มีการตกแต่งประดับประดาสวยงามด้วยดอกไม้และบ่ว่าจะเป็นกระดาษสีเด้
อืม เจ้าละก่อน อา ครับ
นะครับเพิ่นสีเอาไว้ในสะเปาแล้วก็จะใส่เครื่องหนึ่งห่มบ่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาว ยาสูบหมากพลูดอกไม้ธูปเทียนอันนี้คือส่วนประกอบ
ฮะ ครับ
นะครับและการล่องสะเปานะครับถือว่าเป็นประเพณีที่มาจากความเชื่อว่าเป็นการนำสิ่งของนะครับในการเดินทางไปด้วยเรือสำเภาเพื่อเตรียมไว้ใส่สำหรับภพหน้าก็คือศาสนา
ครับ
เขาเห็นบุญศาสตร์นี้หวังศาสนาสิได้ไปเกิดอยู่เป็นคนรวยนะครับสิมีฐานะดีๆบ่ได้ลำบากนะครับอันนี้คือความเสื่อภพก็หมายถึงชาติชาติหน้านั่นเองนะครับแล้วก็และยังถือว่าเป็นการฝากกุศลไปหาดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับนอกจากนั้นครับพี่น้องครับยังถือว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกจากการบูชาขอแม่น้ำเอาเด้อความทุกข์ความ
ครับ
ครับ
โศกความเสนียดจันไล่ให้ไปกับแม่น้ำ
ครับ
อืม
เอาโศกไส้เข้ามาสิ่งบริให้ออกจากตัวข้าพเจ้าไปนี่คือความเชื่อ
ครับผม
นะครับของประเพณีอันดีงามของแต่ละหม่องแต่ละแก่ของแต่ละพื้นที่ครับ
ครับ
ครับ
น้องตั้มครับจ่าทอครับ
อา
ให้เงินไหลหนีให้หนี้ไหลมา
หวายพ่อแมน
บ่แม่น
เงินไหลนองทองไหลมาเออเจ้าจะบอกกลับกันไหม
ครับ เพราะว่าถ้าเว้าถึง อ่า ภูมิศาสตร์ประเทศไทยนี่ คนไทย
อืม
คนสยาม คนเชียงใหม่ คนอีสานบ้านเรานี่ มีความสัมพันธ์กับสายน้ำมาตั้งแต่เก่านะครับ
ครับ
เพราะว่าทางอีสานเราก็มีแม่น้ำโขง
ครับ
อืม
อืม
เออ ทางเหนือเพิ่นก็ปิงวังยมน่าน
อืม
ครับ
ภาคกลางก็เจ้าพระยา เพราะฉะนั้นวัฒนธรรม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประเพณี
มองเห็นน้ำชี
เออ
หัวใจของพี่แทบจะพังเอาบ้านไข่น้ำแหน่
เออน้ำซี่
<laughs> เออ น้ำชี น้ำชีนำเออ
ครับผม
ก็เลยวัฒนธรรมของไทยเรานี่ก็เลยมีความสัมพันธ์กับสายน้ำเป็นพิเศษ
ครับผม
อืม
นะครับ
ไทยมาจากแม่น้ำแยงซีเกียงลงมาจากตอนใต้ของประเทศจีนไอ้เลยเนี่ย
เมื่อ ครับ
<laughs> อ่ะ
บัดนี้ผมสิ
เมื่อตะกี้พี่จ้าพอสิร้องเพลง
ครับ พยาบาลสิลองต่อพยาพงษ์หรอเขาเลยบ่ลองซ้ำ
<laughs> แต่ว่าทุกเทื่อนี่ที่เห็นฟังเพลงนี่ถ้าไปเบิ่งรีรันย้อนหลังนี่โอ้เพิ่นใส่แอคโคให้
เจ้
เออ ฟังม่วนพร้อม
มองเห็นน้ำชี
ยังพ่อตื่นมาทัน บ่ได้เบิ่งลีลันเดี๋ยวของเทียตื่นมาทัน
<laughs> บ่ได้เบิ่งจักเที่ย
ครับอ่า
นะครับ
เสียข่อยนี่นะ
เบิ่งย้อนหลังก็ได้
ครับสมุนไพรไทยบัดนี้ผมมื้อนี้นอกจากหญ้าลีแพแล้ว
อ่า ครับ
ผมยังสิมีอีกหลายชนิดมาแนะนำนะครับ
ครับ
พี่น้องหมากตำแง่เจ้าคิด
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไทยศรีสะเกษบ้านผม
ว่า
เอาหญ้าลีแพไปต้มกิน <laughs> อันนี้ใส่วิธีมันว่า
เพิ่นบ่รู้เนาะ
เออเพิ่นบ่รู้ว่านี่พื้นขึ้นว่าซั่นว่า
เออ นะครับ
<laughs> เพิ่นต้องเอาไปห่มอิหยังก็เอิ้นเอา
เอาไปห่มไปห่ม
คือคือเอาสิก็
ไปห่ม
ครับ
คือจะจวดก็คืออบนั่นแหละ
ครับ
อบ
ก็
ผม
เอาไปอบ
เฮาไปนอนอยู่ทั้งแคแต่อย่าเห็ด
ครับ
ครับ
ไฟแห้งเนี่ยมันใหม่นะครับ
เออคือจั่งย่างนั่นแหละเออ
อืม อืม
คือย่างล่ะ
คือย่างครับ
บาดนี้มันก็มีหลายอย่างผู้ใดคิดว่าหมักตำแง่หมักตำแง่ไทยบ้านเฮาเนี่ยคันๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันสิเป็นยาสมุนไพรนะครับ
ครับ
แก้โรคเสื่อมเซกเอ้ยเซกเสื่อม เออ เม็ดมัน เม็ดแก่มันนะครับ
จังสี่อีหลีเด้อน้องจัง
อันนี้ใส่มาแล้วครับ
นะครับ
สี่เล
หมักตำแง่นี่มันเป็นธรรมดาผู้ใดได้ยินซื้อและขยันนะครับ
ครับ
พอสิบอกนิทานเรื่องหนึ่งสู่ฟัง
คักกว่าพญาเสือโคร่ง
อ่าเชิญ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 ้
โอ ยนะครับศรีถนนชัยเนี่ยนะครับผู้ใดก็เกลียดผู้ใดก็ชักเป็นตัวไล่ได้สมัยก่อนเลยนะครับพระเจ้าแผ่นดินก็สร้างนะครับ
ครับ อา ครับ
อืม
แต่บ้านแต่เมียงสร้างหมดเพราะว่าความไว้ดีของศรีถนนชัยนะครับ
บ้านเราเอิ้นบักเซียงเมี่ยงเนาะ
เอื้อมเชียงเหนียง
เชียงเมียง
เออบักเซียงเมี่ยง
นะครับจับบ่ได้ไล่บ่ท่านนี่รับรองว่านำบ่ได้ว่าถ้าไปคนนี้ขึ้นลื่นปานปลาไหลนะครับก่อนสิตายนะครับก่อนสิตายนี่ศรีถนนชัยได้สั่งให้คนได้สั่งให้คนคนไกลชิดเจ้าของเนี่ยนะครับเอาบักตำแง่นี่เอา
ครับ ครับ อืม ครับ
เอาขนมันน่ะมาห้อยขี้เถ้าไว้
อา ครับ
มาห้อยกองขี้เถ้าหมองเจ้าของเผาศพหรือว่าต่อไปเพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินนี่รังเกียจแม้ตั้งแต่ผู้ใดก็รังเกียจว่าต่อไปของศรีถนนชัยนี่น้องเจ้าของก็ยังรังเกียจนะครับ
อ่า
ครับ
ขาฮอดน้องเจ้าของปีนใส่ปีนพุ่งออกมา
เออ
น้องเจ้าของก็กลับขึ้นมาแก้แค้น
เอาเราบ่ผิดเด้แม่บอกว่าล่างใส่ล่างพุงน้องให้ดีเด้
นั่นละ
เออ
อแล้วก็ปาดล่างแล้วเนาะ
ครับฮอดย่ำตายบัดนี้ฮอดย่ำตายพี่น้องครับฮอดย่ำตายศรีถนนชัยก็ได้สร้างคนไก่สิทธิ์เอาบักตำแง่นี่มาห้อยไว้ซุป
ครับ
เอ้ยหลุมศพเจ้าของนะครับก็คิดว่าในใจอยู่แล้วว่าเขาสิมาเหี่ยวใส่นะครับพระเจ้าแผ่นดินนี่ก็สั่งให้นางสนมนี่ไปเหี่ยวนะครับไป
อืม ครับ อืม
อืม
เหี่ยวรถศพของศรีถนนชัย
ครับ
ครับ
นะครับด้วยความศรีถนนชัยก็เล่นเอกล่อนเจ้าเล่ห์นะครับก็เลยเอาบักตำแง่นี่ไปห้อย
ครับ อืม
ไปกลางขาเหี่ยวใส่พี่น้องครับสมัยก่อนนั่นบ่ท่านได้มีว่าโก้บ่ท่านได้มีกางเกงในนะครับนางสน้มสมัยนั้นคิดว่าบักตำแง่มันสิขั้นสำใด
โอ
เออ
ครับพี่น้อง
อ่า
ไปเหี่ยวใส่หลุมนี่คือความกระล่อนของศรีถนนชัยนะ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้เป็นที่มาของบักตำแง่ส่วนในมันเดบานเนี่ยนะครับพี่น้องครับ
เออ เดี๋ยวเหี่ยวใส่หลุมแล้วมันจั่งใดครับไอ้
มันก็อายมันก็ขึ้นนะครับขนมันก็ขึ้นนะครับพี่น้องเจ้าซอกไว้เห็นยังไงนี่นะครับไปเหี่ยววือวือใส่เนาะไปกลางกะเหี่ยววือวือวือใส่ควันมันก็ขึ้นนะครับพี่น้องครับขึ้นเบิ่งเอา
โอ้ <laughs> ขี้เถ้า <laughs> ขี้เถ้าครับ ครับๆเออ
ครับ
นี่ครับแต่ว่าคุณสมบัติของมันเมล็ดมันนะครับที่นี่เมล็ดเมล็ดบักตะแง่เนี่ย
<laughs> ครับ
ครับ
อืม
เอามาสกัดนะครับเป็นยาได้หลายชนิดไม่ว่าสิเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับไม่ว่าสิเป็นเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
ข่อยบ่เห็นตอนนี้
นะครับ
อย่าเอาไม้ข่อยนั่นเองข่อยกัดมา มันเป็นดำๆเนี่ย
<laughs> ครับนั่นแหละครับ
ครับ
แกะออกมันจะเป็นสีขาว
ครับ
อืม
ยำลงไปคักว่าบักม่วงหิมพานต์ขัว
ครับผม
มันจะมีรสมัน
อืม ครับ
อืม
แซ่บพร้อมแต่อะไรอื่นข่อยบ่รู้เพราะกินแล้วข่อยหลับนอนหลับ
โอ้
นะครับ
ไม่รู้เรื่อง
อันนี้พ่อใหญ่ตั้มบัดนี้มาเบิ่งเรื่องนี้บัดนี้ไอ้ยังปลาไหลเผือกนะครับให้เจ้าไปเว่าเรื่องปลาไหลเผือก
<laughs> อา ครับ เออ ครับ
คุณภาพสมุนไพร
ครับ
สมุนไพรไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับให้เจ้าไปเว่า
โอ้ อยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยครับปลาไหลเผือกมันเป็นยังไงบ่แม่นปลาไหลแบบ
เอา
ปลาไหลดอนไหมปลาไหล
มีชีวิตดิครับบ่แม่น
ครับ
ดอนไหม
บ่แม่นปลาไหลแบบมีชีวิตดิพ่อใหญ่ตั้มนะครับ
ครับเป็นจั่งใดครับผม
นี่ปลาไหลนี่มันเป็นสมุนไพรพอไป
นี่ เรื่องน่ารู้ว่าซั้นว่า
นะครับอืม
อื ม
จักเป็นจั่งใดบ่เคยเห็นหน้าเห็นตานะปลาไหลเผือก
นะครับ
ถ้ามีภาพเอาขึ้นเลย เพิ่นว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง
ครับผม
ของทางอุบลราชธานีพู้นล่ะครับ
อืม
ใช้รากต้มดื่มกินว่าซั้นว่า
อ่า
นะครับ ก็แก้ไข้ ฝนน้ำดื่ม แก้ปวดทั้งรากนะฮะ อ่า แก้ปวดท้องนะฮะ รากก็นำไป
นี่ดี
โอ้ นี่บ่ครับโอ้เป็นจั่ง
ครับนี่คือปลาไหลเผือก
อ๋อ
ซี้นี่เอง
นะครับ
เออ
อืมเป็นจังซี่ตัวเนาะ
มันก็บ่เผือกเนาะมันก็เป็นสีเขียว
อันนี้มันเป็นซื้อต้นไม้
อ่า ครับผม
<laughs> ครับ
เห็นว่าเพียกกระเสียใบไม้สีดอนเนาะแต่ทีนึง
<laughs>
โอ้แม่บ้านเพิ่นทำความสะอาดอีกแล้วเพิ่นเฮ็ดมือจังซี่ก็แสดงว่าบอกเฮาเศร้าก่อน
ครับผม
เออ
อ่ะผัก
ก่อนสิ
ครับ
มื้อนี้ก็ก่อนที่เฮาสิขอล่อนะครับโอขอล่านะครับ
พอแล้ว
<laughs> ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ส่ง เอ เอส เอส เข้ามาทักทายนะครับก็ขอให้
ทุกข้อความ
ครับผมให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเจ็บ
อ่า
ครับ
อย่าได้ไข้อย่ามีครับให้ร่ำรวยร่ำรวย
ทุกคนร่ำรวยมีความสุข
ครับ
สวัสดีครับ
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 ลมพัดตึง ตึง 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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไผเอ่ย ว่าบ่เคย